อัดเสียง cover เพลงบนมือถือ พร้อมกับแต่งเสียงให้ไพเราะแบบสตูดิโอง่ายๆ จบในคลิปเดียวกับแอป Audio Evolution เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่อัปเดตมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่าอัปเดตมาใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และวิธีการใช้จะยากจะง่ายขึ้นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ แล้วครับทุกคนเปิดหน้าแอป Audio Evolution เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเราขึ้นมาเลยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้กดตกลงเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวแอป Audio Evolution ของเรานะครับสำหรับใครที่เคยใช้งานแล้วนะครับ ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ วิธีเอาดนตรีเข้าหรือคาราโอเกะของเรานะครับ ให้ไปที่โปรเจกต์นะครับ ด้านซ้ายมือด้านบนเห็นไหมครับ ตรงมุมเลยกดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Import Audio MIDI File นะครับ เห็นไหมครับ ตัวแรกเลยกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วจะมีดนตรีให้เราเลือกในเครื่องของเรานะครับ ที่ใครโหลดไว้แล้วก็จะมีขึ้นแบบนี้เลย เลือกเข้ามา เสร็จแล้วมันก็จะโหลดเข้ามาแบบนี้นะครับ เราก็มีดนตรีแล้ว ย่อเราสามารถย่อเข้ามาได้นะครับ ใช้นิ้ว 2 นิ้วนะครับ นี่เหมือนถ่างหน้าจอนะครับ ถ่างเข้าถ่างออกแบบนี้นะครับ โอเค เราก็ได้ดนตรีมาละ เราสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับ ว่าเราจะอัดตั้งแต่ตรงไหนขึ้นไปนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับคนที่จะอัดนะครับ ก็กดตรงปุ่มสีแดงเลยนะครับ เวลาเราจะอัดเราก็เอาปุ่มสีแดงด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองอัดดูนะครับ Reverb Delay นะครับตรง track เสียงที่มันไม่เกี่ยวนะครับ เราก็ เนี่ยแบบเสียงลมหายใจของเรานะครับ เหมือนกัน ถ้าเราจะตัดตรงกลางเราก็ทำ2ครั้ง นี่เลือก2ครั้งแบบนี้เลย ระวังอย่าให้โดน track เสียงนะครับ เดี๋ยวมันจะไปโดน track เสียงเรา เราก็เลือก remove เหมือนเดิมครับ มาแตะที่ track นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองเลื่อนหาดูเลยครับ เสียงลมหายใจของเราแต่ละจุดนะครับตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำการลบนะครับ ลบไป กด remove ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ โอเค ตอนไหนบ้าง มีเยอะนะครับ ถ้าเป็นเสียงลมหายใจของเรา โอเคครับ จนมาถึงจุดสุดท้ายนี่เลย มันจะเป็น ที่เราไม่ได้อัดแล้วเราก็กด remove ไปนะครับ เพื่อให้เสียงมันสะอาดมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ลองไปเลือกดูนะครับ ยิ่งเราตัดเสียงลมหายใจหรือตัดบางส่วนที่มันส่วนเกินออกได้มากที่สุด มันก็จะทำให้เสียงเรา มีแต่เสียงร้องแล้วก็ใสมากขึ้นนะครับตอนนี้เราตัดเรียบร้อยแล้ว เราแต่งเสียงที่เราอัดเป็นเสียง original เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเพิ่ม track เสียงก่อนที่เราจะเพิ่มเสียง delay หรือว่าเสียง reverb ต่างๆนะครับ แล้วครับเมื่อเสียงเราสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะทำการ เพิ่มเสียงนะสำหรับใครที่อัดเสียงมาเสียงเบาเกินไปแล้วก็ต้องเพิ่ม track เสียงนะครับ เห็นพื้นที่ว่างตรงนี้ไหมครับที่ภูมิกดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ track สีชมพูกดค้างไว้จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวที่ 3 ครับ Duplicate Track นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้ามาเห็นไหมครับ track ที่เราเลือกขึ้นมามันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เป็นการ Copy นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดผมจะเพิ่มสัก3 track นะ เลือกเหมือนเดิม Duplicate Track โอเค เห็นไหมครับ เราก็ได้3 track แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปฟังดูครับ
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยังแค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงที่เราอัดเป็น original มานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแต่งเสียงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปปิดเสียงดนตรีก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงแดงๆตรงนี้ เสียงคาราโอเกะของเรานะครับ มากดที่ตัว M นะครับ ตัว M จะเป็นการปิดเสียงนะครับเรามาลองฟังเสียงร้องสดๆ โดยไม่มีดนตรีดูครับ
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง
โอเคครับ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปแต่งดูครับ ผมจะพาไปใส่ plugin delay นะครับ มากดตรงแถบที่2นะครับ สีม่วงนะครับสำหรับเสียงอัดนะ แถบที่ 2 ตรงนี้แล้วมาตรงด้านซ้ายมือด้านล่างเห็นไหมครับ ปุ่มที่ 3 นะครับ เราจะเห็นเอฟเฟกนะครับ นี่เลยเอฟเฟกหน้าใหม่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอัปเดตล่าสุดลองกดเข้าไปดูครับ กดเข้ามาก็นี่นะครับ หน้าตาที่เปลี่ยนไปนะสำหรับเวอร์ชัน V5 ของเรานะครับ ด้านในก็จะมี EQ นะครับสำหรับใครที่เก่งๆ สักหน่อยก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะ เหมือน pre ของเราตรงนี้จะเป็น volume ครับ เพิ่มเบาเสียงได้เลย ส่วนด้านขวาก็จะเป็น panning นะครับพลิกซ้ายขวาตัวอื่นก็จะเป็น sound เรามาดูตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ เห็นไหมครับ ช่องว่างๆที่ยังไม่มีอะไรนะครับ ให้เรากดเข้าไปดูเลยนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีเอฟเฟกให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ หาคำว่า delay ครับ โอเค เจอแล้ว delay ตัวนี้นะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วจะเป็น delay ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองฟังดูนะครับว่าที่เขาตั้งมาให้มันเป็นเสียงยังไง
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยังแค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ
เสียงมันก็จะสะท้อนนะเราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ปรับแต่งได้นะครับ
วิธีบอกว่าเศร้า
ตามที่เราต้องการเลย เราก็ลองฟังดูครับว่าเราต้องการ
ฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยัง
echo แค่ไหนนะครับ
ก็ได้
สะท้อนแค่ไหน
ใจทุกคน
ประมาณนี้นะครับ
บนโลกออนไลน์แต่คนที่อยู่ไกล
ปรับขึ้นมาได้เลย
ๆแทบลบออกจากชีวิ
ปรับขึ้นไป ค่อยๆปรับนะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆฟังนะครับ
ต
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วกด next ออกไปเลยครับ เรากด next ออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่ reverb ตัวสุดท้ายนะครับ ให้เรามากดปิดเสียงของ delay ก่อนนะครับ คลิกแถวที่ 2 กดตัว M นะครับ ตัว M คือปิดเสียงของ track นั้นๆนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยครับ มาที่จุดที่ 3 กด Effect เข้ามานะครับ หน้าตาก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ มี EQ Volume เหมือนกันปรับเปลี่ยนได้นะครับ มาที่ตรงช่องว่างๆเลยครับ เพื่อจะใส่ Reverb นะครับ นี่กดเข้ามา All Effect เลื่อนหา Reverb เลยครับ ผมจะใส่ Reverb ตัวนี้นะ Reverb ตัวนี้เป็น plugin ใช้ฟรีนะครับ ส่วน plugin Reverb ตัวอื่นที่เสียเงินก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฟังดูนะครับว่า Reverb ที่เขาตั้งมาให้เสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ
โอเคครับสำหรับ Reverb ผมว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ตั้งมาให้ก็พอดีแล้วเสร็จแล้วกด next ออกมาเลยครับ กดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนฟังนะครับ เสียงร้องของเราที่เราแต่งไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ
วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆ
โอเคครับ ค่อนข้างดี เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงดนตรีดูนะครับ
วิธีบอกว่าเศร้าฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยังก็ได้ ใต้ใจทุกคน บนโลกออนไลน์แต่คนที่อยู่ไกลๆแทบลบออกจากชีวิต
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการเซฟโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเสียงดนตรีที่มันเหลืออยู่กันนะ เพื่อจะได้การเซฟง่ายๆนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นการอัดเสียงตัวอย่างนะ สำหรับใครที่ซื้อเวอร์ชันเต็มมาก็สามารถอัดเต็มเพลงได้เลยนะครับ กดเหมือนเดิมครับ ใช้ split ในการตัดนะครับ กด remove ตัดออกไป โอเค เหลือประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะทำการเซฟนะครับสำหรับใครที่เคยเซฟเป็นแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับสำหรับใครไม่เป็นไปที่โปรเจกต์นะครับ ด้านซ้ายมือกดมามีหน้าต่างนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Mix Down Project นะ เลื่อนลงไปเลยครับMix Down Project ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับทุกคน เสร็จแล้วเขาจะให้เราตั้งชื่อนะ เราก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับ ชื่อเพลงของเราก็พิมพ์ไปของภูมิอัดเสียง โอเค มาด้านล่างเห็นไหมครับ เราเลือกเป็น MP3 นะครับ ตรงนี้ ไฟล์วิดีโอ เสร็จแล้วมาด้านล่างนะครับ สามารถกดตกลงได้เลยนะครับ เซฟเป็น Project Folder ได้เลย เสร็จแล้วก็จะทำการ Mix Down โอเค หลังจาก Mix Down เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ว่าเสียงของเรานะครับ ได้ส่งอัดเซฟไปที่ตรงไหนนะครับ ไปที่ Audio Evolution Project นะครับ ก็ mix down อัดเสียงตามชื่อเราเลยนะครับ วิธีเซฟก็แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์ถามภูมิได้เลยนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วภูมิจะมาตอบทุกคนเลยนะครับ วันนี้ภูมิต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการแนะนำนะครับในตัวแอป Audio Evolution บนมือถือของเรานะครับอัดเสียงบันทึกเสียงในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก่อนลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภูมิด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคร
วิธีบอกเลิกัที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง
บ
แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆวิธีบอกว่าเศร้าฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยังก็ได้ ใต้ใจทุกคนบนโลกออนไลน์แต่คนที่อยู่ไกลๆแทบลบออกจากชีวิต
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อให้กำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ